สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาติวประวัตินะคะของป.4 กันนะคะสำหรับน้องๆที่สอบเรื่องของ ประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็ยุคประวัติศาสตร์นะคะและเกี่ยวกับอาณาจักรต่างๆนะ เรามาทบทวนพร้อมๆกันจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะเรื่องละ10บทค่ะ ข้อที่1ข้อใดนะคะบอกว่าไม่ใช่นะคะข้อใดบอกว่าไม่ใช่นะ ลักษณะของมนุษย์ยุคหิน มนุษย์ยุคหินนั้นก็ต้องอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่เพิงผาที่ถ้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะมีการล่าสัตว์เป็นอาหารใช่ไหม นะคะ ล่าสัตว์เป็นอาหารใช่ไหม นะคะถูกต้องน้องๆทุกคนนะคะก็คิดตามไปพร้อมๆกันนะ อันนี้ถูกนะข้อ2ค่ะตั้งถิ่นฐานอยู่ถาวร นะถ้ามนุษย์ยุคหินเนี่ยเขาจะตั้งถิ่นฐานแบบเร่ร่อนไปเรื่อยๆเจอเพิงผาเจอถ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะอาศัยอยู่ประมาณนั้นแล้วก็ล่าไปเรื่อยๆเพื่อหาอาหารบ้างอะไรเงี้ยค่ะ นะคะดังนั้นข้อไหนไม่ใช่ลักษณะของมนุษย์ยุคหินนะคะก็คือตั้งทำไมเอ่ยนะตั้งถิ่นฐานทำไมเอ่ยอยู่ถาวรนะคะตอบข้อนี้นะ <coughs> ต่อไปค่ะข้อที่2ข้อใดนะคะข้อใดบอกกล่าวถูกต้องข้อนี้ก็ถามข้อที่ถูกนะ ข้อใดกล่าวถูกต้องอ่ะพร้อมนะ ข้อที่1ดินแดนของไทยเคยมีผู้คนตั้งถิ่นฐานมาก่อนใช่ในเรื่องของประวัติศาสตร์นั้นนะคะเราสันนิษฐานว่าเฮ้ย ก่อนจะมาเป็นประเทศไทยนั้นนะคะของเมืองสยามนั้นน่ะ เราเนี่ยนะคะมีผู้คนเนี่ยคอยมาตั้งถิ่นฐานก่อนนั่นเองค่ะนะ ต่อไปจ้ะเรามาดูข้อ3กันค่ะ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะการดำรงชีวิตของคนในอดีต เน้นคำว่าไม่ใช่ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะการดำรงชีวิตของคนในอดีตนะคะแน่นอนนะทีละอันนะ แน่นอนอยู่เลยว่าในสมัยอดีตอ่ะเขาไม่มีเทคโนโลยีไม่มีความรู้ไม่มีวิทยาการสมัยใหม่เข้ามาหรอกนะดังนั้นต้องตอบอะไรเอ่ยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตอันนี้ยังไม่มีนะคะ ข้อนี้นะ ขอเป็นขีดเส้นใต้กันนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4หลักฐานใดเป็นหลักฐานยุคก่อนประวัติศาสตร์เน้นคำว่าอะไร ยุคก่อนประวัติศาสตร์คือยุคที่ไม่มีตัวอักษรใช้ นะคะอีกรอบนึงนะ หลักฐานใดเป็นหลักฐานยุคก่อนประวัติศาสตร์คือยุคที่ไม่มีตัวอักษรใช้นะคะนะ มีอะไรเอ่ยนะคะก็ ในสมัยนะก็ต้องเป็น พวกโครงกระดูกมนุษย์ที่พบทั้งบ้านเชียงหรือ ภาพเขียนสีผนังถ้ำอะไรเงี้ยนะคะพวกนี้นะก็จะเป็นหลักฐานยุคก่อนประวัติศาสตร์คือ ทำไมเอ่ย ยังไม่มีตัวอักษรใช้นั่นเองค่ะ ก็เลยตอบข้อกอไก่นั่นเองนะ ต่อไปค่ะภาพเขียนสีที่ผนังผาแต้มอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ยนะคะนะตรงนี้เน้นนะคะ อยู่ที่ว่าเน้นคำว่านะผนังผาแต้มอยู่ที่ไหนคะคำตอบคืออุบลราชธานี อุบลราชธานีนะจำดีๆนะ ต่อไปจ้ะเรามาดูข้อที่6กันนะคะแหล่งโบราณสถานบ้านเชียงอยู่ที่จังหวัดใดนะคะแหล่งโบราณสถานบ้านเชียงค่ะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ นะ เอาเป็นว่าน้องๆลองตอบก่อนที่ครูจะเฉลยนะลองดูดิว่าเราจะได้ประมาณกี่ข้อ นะจ๊ะ ต่อไปมาดูข้อ7กันค่ะ หลักฐานในยุคประวัติศาสตร์ไทยข้อใด ที่ให้ข้อมูลเรื่องราวในอดีตได้มากที่สุด ต้องมีการจดบันทึกถูกไหมนะถึงจะให้ข้อมูลเรื่องราวในอดีตมากที่สุดคือคนรุ่นหลังหรือมาถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นที่แบบว่าน่าเชื่อถือมากที่สุดถูกไหมนะคะก็คือศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองค่ะนะ เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือที่สุด ให้ข้อมูลค่ะเรื่องราวในอดีตได้มากที่สุดนะคะแล้วก็มีการ มีตัวหนังสือใช้และในยุคนี้นะ ต่อไปจ้ะมันอ่านข้อความนี้พร้อมๆกันนะคะ ชาวบ้านตำบลคอกตูม ขอโทษนะคะชาวบ้านตำบลโคกตูม อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ได้ขุดพบโบราณกระดูกมนุษย์โบราณ ขออภัยอีกรอบนึงนะ เอาใหม่นะอย่าว่ากันชาวบ้านนะคะตำบลโคกตูมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ได้ขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณค่ะและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเช่นขวานสำริดใบหอกสำริดเครื่องปั้นดินเผาเขียนสีอยู่มากมายข้อที่8ถามว่านักเรียนคิดว่าเป็นหลักฐานในยุคใด เขาถามว่าเป็นหลักฐานในยุคใดนะคะสังเกตนะ โครงกระดูกมนุษย์ โครงกระดูกมนุษย์ ขวานสำริด หอกสำริดแน่นอนต้องเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์เพราะว่ายังไม่มีตัวอักษรได้ใช้นั่นเองค่ะนะคะอาจจะเป็นยุคอะไรเอ่ยยุค โลหะเห็นไหมเริ่มมีการพัฒนาการนะคะจากที่เป็นเอาหินมาทำ อุปกรณ์ต่างๆก็เริ่มมีการทำโลหะการผสมโลหะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะต่อไปเรามาดูข้อที่9กันนะ จากการขุดพบหลักฐานดังกล่าว เราควรปฏิบัติอย่างไร ถูกไหม เราควรปฏิบัติอย่างไรคะนะ แจ้งเจ้าหน้าที่ถ้าเราเจอหลักฐานสมัยเก่าๆแบบนี้นะ หลักฐานก่อนประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยนะคะ เราเจอแบบเฮ้ยมันเป็นเหมือนโบราณวัตถุเลยเนี่ยนะคะ นะ แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบจากคนนี้นะ นะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ ต่อไปจ้ะ ข้อที่10จากหลักฐานดังกล่าวทำให้เรารู้อะไรนะ ก็คือหลักฐานโบราณต่างๆเนี่ยทำให้เราทราบว่าเฮ้ยบริเวณเนี้ยนะมันน่าจะมีคนทำไมเอ่ยเป็นที่อยู่อาศัยของคนอดีตมาก่อนนั่นเองค่ะ ทำให้เราทราบความเป็นมาของอดีตนั่นเองนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนะครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะนะ แล้วก็เดี๋ยวเราติดตามเรื่องอาณาจักรต่อไปแล้วกัน